เสี่ยวลู่ เจ้ายังเด็กอยู่แท้ๆ แต่ได้ปกครองชายแดนจนได้นะ และได้ยังถูกฮ่องเต้แต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพ นี่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง คุณหนูจากตระกูลสูงศักดิ์ทั่วทั้งเมืองหลวงได้ยินข่าวว่าเจ้าเพิ่งที่จะกลับมาเมื่อเร็วๆนี้ หลายวันมานี้ก็รอต่อแถวเจ้าอยู่ข้างนอกจวนยุคอันแล้ว ใครบอกว่าข้ากำลังกลับไปที่จวนยุคอันกันล่ะ หากเจ้าไม่กลับไปที่จวนยุคอัน แล้วเจ้าจะไปที่ไหนได้อีก ไปพบเพื่อนเก่าคนหนึ่ง หอฟางอี้ นี่คือยาพูดความจริง เจ้ากลืนมันซะ ถ้าเจ้าโกหก อุณหภูมิของเจ้าจะเน่าเปื่อย เจ้าโกหก ข้าไม่กลัวหรอก <laughs> ก็ลองดูสิ ครั้งนี้ฉันจะยอมปล่อยพวกเจ้าไป แต่พี่เสี่ยว น้องหลิว พวกเราไปกันเถอะ พี่เก่งจังเลยนะ ชิ โง่ชะมัด หลายปีมานี้องค์หญิงสามยังชอบใช้วิธีนี้อยู่ เอ๊ะ ใครน่ะ ลู่หยานเหลียง เจ้ากลับมาแล้ว ท่านพ่อบอกว่าเดือนหน้าท่านจะมาถึงเมืองหลวงไม่ใช่หรอกเหรอ คนบางคนที่เดินทางกลับทั้งกลางวันและกลางคืน เดือนหน้ากลับไปก็ไม่ทันงานวันเกิด วันที่ 28 เดือนมีนาคมขององค์หญิงสามสิ หม่อมฉันมีของขวัญมาให้องค์หญิงพะยะค่ะ ของขวัญ เจ้าก็คือลู่เหยียนเหลียง ที่ได้รับการแต่งตั้งจากเสด็จพ่อให้เป็นแม่ทัพตั้งแต่อายุยังน้อยคนนั้นน่ะเหรอ เจ้าแข็งแกร่งมาก ข้าชอบ พี่จับเขาไว้ อย่าให้เขาหนีไปได้นะ ให้เขาเป็นพี่เขยก็ได้ พลังชั่วร้ายในห้วงอารมณ์ เอ๊ะ คำพูดของเด็กไม่มีข้อจำกัด เขาไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ช่างเหอะ เขาไม่ได้ถือสาคำพูดนั้นสักนิด หรือว่าเขาไม่ได้ถือสาอะไรเลยกันแน่ ส่งเข้าห้องโถงฟางอี้ทั้ง10 หีบเลย ว้าว เงินเยอะจังเลย ของพวกนี้ เจ้าคิดว่าจะให้ฉันทั้งหมดจริงๆนะล่ะ นายไปเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหนกันล่ะ ได้สร้างผลงานในสงครามในตอนที่ตั้งชายแดนให้มั่นคง ฮ่องเต้ก็เลยจึงทราบทรงพระราชทานรางวัลมาให้น่ะ นี่ยังมีเงินส่วนหนึ่ง ที่ฉันเคยทำงานหาได้อยู่ ตอนนี้มันอยู่ที่นี่แล้ว ข้าชอบเงิน แต่เจ้าให้เงินข้าทั้งหมด เจ้าก็ไม่มีอะไรที่จะกินไม่ใช่เหรอ ไม่เลย ไม่ลำบากเลยสักนิด มากินข้าวที่บ้านข้าสิ ไม่เป็นไร รบกวนพวกเจ้าจริงๆ งั้นก็ได้ เงินพวกนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งชดเชยก็แล้วกันนะ องค์หญิงสามขออภัยด้วย เอ๊ะ หมายความว่ายังไง พวกเจ้าไปบอกท่านแม่ว่าคุณชายลู่มาแล้วนะ อืม เงินพวกนี้เกรงว่าคงจะไม่ใช่แค่ของขวัญธรรมดาธรรมดาหรอกมั้ง นายคิดจะทำอะไรกันแน่นะ ข้าต้องการให้องค์หญิงสามร่วมมือกับข้าแสดงละครเรื่องหนึ่ง ละครอะไรกัน องค์หญิงสามยังจำลี่ชีได้หรือไม่ ข้าจำได้ว่าหลังจากที่เจ้าไปชายแดนได้ไม่นาน ในวังก็เกิดเพลิงไหม้ เขาถูกไฟไหม้ตายไม่มีซากศพเหลืออยู่ ลี่ชียังไม่ตาย เขาเป็นฮ่องเต้แห่งเป่ยหมิง เขาใช้สถานะของลี่ชีในการหลบซ่อนตัวและเข้าใกล้ทุกคนในต้าเฉิง ข้ารู้ว่าตอนนี้องค์หญิงสามคงจะไม่มีทางเชื่อได้ ข้าเชื่อ แต่ทำไมเจ้าถึงได้รู้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าข้าพบกับท่านแม่ที่ชายแดน ท่านแม่จึงให้ข้ามาหาเจ้า ไม่รู้ว่าทำไมท่านแม่ถึงได้เชื่อมั่นในตัวองค์หญิงสามเป็นอย่างมาก แม่ของเจ้ายังมีชีวิตอยู่เหรอ หลายปีมานี้ นางยอมเสียโฉมเพื่อหลบหน้าลี่ชี นางบอกกับข้าว่าแม่ทัพลู่คือพ่อผู้ให้กำเนิดข้า และลี่ชีเป็นสัตว์ที่ไร้กาจยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานจริงๆ ตอนนั้นท่านแม่ยินยอมจะเป็นอนุภรรยาของท่านแม่ทัพลู่ด้วยความสมัครใจของตัวเอง แต่เจ้าสัตว์เดรัจฉานลี่ชีหลงรักน้องสาวแท้ๆของตัวเอง หลอกให้ท่านแม่ของข้ากลับจากต้าเซิ่งไปยังเป่ยจีเพื่อกักขังนางเอาไว้ น้องสาว <laughs> นอกจากข้าแล้วก็ไม่มีใครคู่ควรกับเจ้า <laughs> ท่านแม่ตั้งครรภ์อยู่ก่อนที่ข้าจะมาที่เป่ยหมิง เพื่อปกป้องข้าท่านแม่โกหกลี่ชีว่าข้าเป็นลูกของพวกเขาสองคน ท่านแม่ขอให้คนทำการตรวจเลือดเทียม ดังนั้นหลายปีมานี้ลี่ชีจึงเชื่อในตัวตนที่แท้จริงของข้าอย่างลึกซึ้ง คนปลอมที่แม่เจ้าเชิญมาเป็น